ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องบุญชนะ อันนี้คือลูกสาวชื่ออะไรนะ
โมค่ะ
ครับผม ตอนนี้เรากำลังเร่งแยกโฉนดให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่โมก็แยกไปหลายโฉนดแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันมีปัญหาหนึ่งคือ
เอ่อไม่สามารถติดต่อลูกค้าบางคนได้ค่ะทำให้เราไม่สามารถที่จะนัดลูกค้าไปแยกได้
อืม
ลูกค้ามีการเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือว่ามีการซื้อขายต่อมือกันอย่างเงี้ยค่ะ
เนื่องจากตอนที่ลูกค้าซื้อที่ดินกับ ป๋าเนี่ยนะ
ค่ะ
สัญญาเนี่ยมันสามสี่ปีแล้ว บางคนเท่านั้นที่เปลี่ยนเบอร์ใหม่
อืม
ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้สำหรับลูกค้าให้รีบติดต่อมานะฮะเพราะว่าเรา
อืม
คนอื่นก็จะได้แยกโฉนดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องบุญชนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินไว้ เพราะเวลาเรามีข่าวสารเราก็จะแจ้งทางช่องนะครับ หรือไม่โทรมาที่
ศูนย์เก้าสี่สามสามเก้าหกหกหกสองค่ะ
อันนี้คือเบอร์น้องโมเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือโทรมาที่เบอร์หลักก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ โอเคครับ วันนี้ก็สั้นๆ สวัสดีครับ